จัด tier list ความอวยของตัวละครใน Genshin Impact โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า แปดพัน ปี ควรได้รับคำแนะนำ ก็จะมีทั้งหมด หก tier list tier list แรก พี่ตูน อันที่ สอง อวยคม อันที่ สาม ขนาดนั้นเลย อันที่ สี่ ไส้อั่วเผาเตาหลัว
เออ หมู่สูใค่หันไส้อั่วเผาเตาหลวงก่อ เดี๋ยวฮาจะเอาหื้อผ่อ
อันที่ ห้า มึงใครเนี่ย
มึงใครเนี่ย
อันที่ หก พวกกูเบียว เอส เอ โอ ไม่นะได้ยินหรือเปล่า
ไม่ได้ยิน
เออ ไม่ต้องได้ยินไอ้เหี้ยไปละเลิกปิด
เอ้า
มาเริ่มที่คนแรกเอาไว้ไหนดี
เดี๋ยวมึงใครวะเนี่ย
เออ มึงใครเนี่ย ต่อไป
โอ้ยไปอยู่กับพี่มึงเลย
<laughs> ไปอยู่กับพี่อันต่อไปชายหน้า
ไอ้เหี้ยใจยินสัตว์ เอ่อ อันนี้เป็นคนที่มีบทบาทค่อนข้างน้อยเลยงั้นกูจะให้พี่ตูนหยอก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 
<laughs>
เอาเป็นเอ่อมึงใครเนี่ย
กูว่า ให้ไส้อั่วเผาเตาหลัวแล้วกันนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ กูแค่อยากให้ ต่อไป
เอ้า
ลิซ่า
โอ้ยอวยโค
<laughs>
<laughs> มึงเชื่อกูดิไอ้พวกที่แม่งเล่น Genshin Impact ใหม่ๆแรกๆมันก็ใช้ลิซ่ากันหมดเลยเว้ย
เออจะว่าไปก็ถูก
โดยเฉพาะการปีนกำแพงอ่ะ
ผมรู้ว่าทุกคนเคยเอาลิซ่าไปโดน damage
<laughs> ไอ้พวกจิตใจไม่สะอาดเลย